สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง White Bear CH นะครับผมในเกม eFootball 2026 นะครับวันนี้ก็ มากับการเปิดแพ็คใหม่แล้วนะผมวันนี้จะมาเปิดแพ็คการ์ดม่วงนะครับหรือ European Club Championship นั่นเองนะครับหรือการ์ด feature ติดเม็ดเขียวนะครับ ก็จะมีแพ็ค Epic ที่มาใหม่ด้วยนะครับแต่ว่าผมจะไม่ได้เปิดตามล่านะครับผมเพราะว่างบไม่พอนะผมมีมาเซลเดเซยี่นะผมกองหลังตัวเก่งของเชลซีที่มาใหม่นะครับแล้วก็พาติกวิเอร่านะผมช่วงวัยละอ่อนนะครับแล้วก็คาฟูนะครับผมช่วง peak ของอาชีพผมในวัย 34 ปีสีเสื้อเอซีมิลานนะครับแล้วก็จะมีการ์ดไฮไลท์นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งเกมรับนะครับผม ก็ชื่นชอบใครก็จัดกันได้นะส่วนตัวก็ผ่านนะครับเปิดแค่ร้อยทองพอนะเผื่อได้อีกแล้วก็มีการ์ดเขียวด้วยนะครับเล่นอีเวนต์ก็บอกเปิดฟรี1ครั้งนะครับผมเปิดได้เป็นกองหลังของเลเวอร์คูเซ่นนะครับผมโรเบิร์ต ก็จะมีโรดิโก้นะผมวิงแบ็กฝั่งขวานะผมแล้วก็ราฟินยาตำแหน่ง AMF ติดเม็ดเขียวนะครับแล้วก็ฮูโก้เอเกติเก้ติดเม็ดเขียวนะครับ แล้วก็จะมีมาเทอุสนูเนสผมแบ็คขวาติดเม็ดเขียวนะครับผมของแมนซิตี้นะครับ แล้วก็จะมีกาเบรียลเชซุสนะครับหลังจากที่เจ็บไปนานนะก็กลับมาติดอีกแล้วนะครับผมคา feature แล้วก็จะมีเม็ดเขียวเป็นทีมนอตติงแฮมกับอตาลันตานะครับผมอีก2คนนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้จักนะครับว่าเป็นใครครับชื่นชอบใครก็ไปจัดกันได้นะครับแต่ส่วนตัวข้ามนะครับผมแต่ว่าจะมาเปิด การ์ดม่วงนั่นเองนะครับรอบนี้ก็มีเปิดฟรีการ์ดม่วงทั้งการ์ดเขียวเลยนะผมเริ่มที่คนแรกนะผมเวอร์จิลฟันไดนะครับที่มาในแพ็คนี้แล้วก็กาเบรียลมาติเนลลี่นะผมติดเม็ดเขียวนะครับผมเป็นร่างปีกซ้ายนะครับแล้วก็ เมสันกินวูดนะผมส่งเข้าประกวดแล้วผมมาร์คเซนะครับผมแล้วก็ชูกุนเด้ที่โหม่งได้นะครับผมเม็ดเขียวนะครับแล้วก็กลางลูกของอัตแลนตานะผมลืมชื่อแล้วเหมือนกันนะครับ <laughs> แล้วก็ซอลอดนะผมอเล็กซานเดอร์ซอลอดติดเม็ดเขียวเหมือนกันนะครับของแอตมาดริดนะครับ แล้วก็จะมีนิโก้โอไลลี่นะผมของแมนซิตี้นะครับ ติดมาเหมือนกันนะ บอกเลยว่าน่าสนใจหลายคนมากๆนะครับแล้วก็จะมีแมคเคนนี่นะผมวิงแบ็กฝั่งขวาของยูเวนตุสนะติดเม็ดเขียวเหมือนกันนะครับ หลักๆวันนี้ผมอยากได้เป็นฟานไดเมสันกรีนวูดแล้วก็ กลางรุกของอตาลันตานะครับแล้วก็จะเป็นซอลอดนะครับ แล้วก็ขอเป็น นิโก้โอไลลี่อีกคนนึงนะครับเป้าหมายของเราประมาณนี้แล้วก็ไม่ก็แม็กเคนนี่ก็ได้นะครับแม็กเคนนี่ก็ติดเม็ดเขียวนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นร่างแรกแล้วที่ติดเม็ดเขียวนะครับ ไปครับผมเปิดฟรีครั้งแรกมาดูกันว่าจะได้ใครแล้ววันนี้เม็ดเขียวจะออกกี่คนนะครับ เริ่มที่คนแรกก็ CMF เบนฟิก้านะครับใครก็ไม่รู้นะครับเนี่ย หัวทองนะครับ รอบนี้แถวบน จะดูดีกว่าแถวล่างนะครับผมสำหรับการม่วงนะครับถ้าเป็นไม่ได้อยากให้ออกแถวบนมาสัก 2-3 ตัวก็ยังโอเคนะได้ซ้ำก็ไม่เป็นไรนะ ร้อยทองแรกนะผมปีกขวาใครเอ่ย อาแจกนะครับ ใครก็ไม่รู้นะครับผมไม่รู้จักเลย อาแจกเหมือนตอนนี้จะอยู่ช่วงถ่ายเลือดใหม่นะครับมีนักเตะใหม่ๆมาเยอะเลยนะครับไม่ค่อยรู้จักเลยนะครับผม ออสการ์ ร้อยทองที่2นะครับไปกันต่อครับผม AMF กลางลุก เรียบร้อยครับอัตแลนตานะครับของอัตแลนตานะครับผมก็ลืมชื่อและชื่ออ่านยากมากนะครับผม คนนี้ก็เก่งนะครับมาเก่งตั้งแต่ภาคเปแล้วนะครับเพราะผมเคยเล่นอยู่แล้วก็มาภาค eFootball ก็ยังเก่งอยู่เหมือนเดิมนะแต่ร่างนี้ติดไม่เขียวนะครับแต่ต้องดูไส้ในกันอีกทีนะครับว่าจะสุดแค่ไหนนะครับ หัวฟูๆอย่างนี้โอไลลี่หรือเปล่าไม่ใช่นะครับแมคเคนนี่หรือเปล่าหัวฟูแมคเคนนี่นะครับผม ติดเม็ดเขียวเหมือนกันนะครับแมคเคนนี่ก็เท่ากับว่าตอนนี้ผมมีเม็ดเขียว2คนนะครับเป็นเป้าหมายทั้ง2คนเลย ก็ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่แต่ก็ยังโอเคนะผมแถวบนไม่ออกเลยนะเนี่ยใช่ไหม ออกแถวบนออกมาคนเดียวผมของอัตแลนตานะครับส่วนแถวล่างนี่ก็ออก3คนเลยนะครับแหม กินวูนี่ผมฆ่ากันทุกทีนะครับ การ์ดธรรมดาก็ไม่ได้นะแหมการ์ด feature ก็ไม่ได้อีกนะครับ ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยเม็ด เขียวก็ยังออกนะครับผมเสียดายจริงก็เมสันกินวูล่างนี่เป็นร่างกองหน้าด้วยนะครับปกติจะเป็นวิงแบ็กฝั่งขวานะช่วงหลังที่ว่า ตอนย้ายไปอยู่มาร์เซย์นะครับ โอเคนะครับ คลังผมก็ยังเต็มเหมือนเดิมนะครับนักเตะก็ถ่ายไปแล้วพอสมควรนะครับแต่ว่า ก็ยังเต็มอยู่เหมือนเดิมนะครับ ผมเพิ่งเปิดได้ลาอูนะครับผมหลังจากที่คนอื่นเขาเปิดได้กันมาเยอะผมเพิ่งเปิดได้นะครับแล้วก็นี่ครับเปิดฟรีการ์ดเขียวเป็นโรเบิร์ตนะกองหลังของ เลเวอร์คูเซ่นนะผมคนแรกก็เป็นการรับเบนฟิก้านะผมสำหรับการ์ดม่วงนะครับแล้วคนที่2ก็เป็นออสการ์นะของ อาแจกนะแล้วคนที่3ก็เป็นของอาตาลันตาแล้วคนสุดท้ายก็เป็นแมคเคนนี่นะผมของยูเวนตุสนะผมก็ประมาณนี้นะผมไม่มีอะไรมากก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ